สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ คลิปนี้สร้างเต่าก็ได้มาอยู่ที่วัดปู่หนองหลักนะครับเนาะเฮาก็มาตามแนวทางต่อของปู่หนองหลักนะครับ แนวทางของปู่หนองหลักในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้นะครับเนาะปู่เพิ่นจะได้ตัวใดเพิ่นจะเน้นให้ตัวใดเฮาก็มาในโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ โค้งสุดท้ายนี่คัดมาเน้นๆนะครับ แนวทางของปู่หนองหลัก ฉายาปู่ก็ตัดตัวใดออกตัวนั้นนะครับก็ให้ท่านผู้ชม เดี๋ยว จะให้พาท่านผู้ชมนะครับเนาะไปเมืองแนวทางของปู่หนองรักกัน ว่างวดนี้ปู่จะเน้นให้ตัวใดนะครับเนาะ ท่านผู้ชมเข้ามารับชมแล้วนะครับก็ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้กับช่างเต่าเนี่ยนะครับเนาะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ให้กับช่างเต่านะครับ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปนะครับเนาะ ไปครับเข้าไปเมืองแนวทางของปู่หนองรักกัน ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะ โค้งสุดท้ายแล้วปู่เน้นให้ตัวใดเข้ากลับไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เพราะว่าฟันธงแล้วเนาะ
ค่ะ
เอาครับกราบนมัสการครับปู่หนองหลักครับผม
<laughs> ครับน้ำ
ค่ะ
เจริญพรจ้ะ
ครับ
ค่ะ
เจริญพร
มื้อนี้ก็จะพามาตามเลขสูตรเลขคำนวณนำกันคือเก่านะคะ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ
ครับผม
ว่าสิเป็นตัวใดนะคะ
อืม
เนาะ
งวดที่แล้วแอดมินก็ไม่เห็นอยู่นี่แหละ
แอดมินไม่เห็นหาอยู่นี่ได้อยู่ต้นโพอยู่หนากุดปูนี่
อืม ผมก็ว่าโอ้ยตรงนี้ละหานี่ก็ยังว่าอยู่
หาบนหาล่างเนาะค่ะ
อืม
อืม วันนี้ก็สูตรเก่าวันก่อนมันได้ตัวมันได้ตัว
ตัวนี้ก็ได้ค่ะปู
มันได้ตัวเก่ามันเลย ถ้าบ่ได้เลขสวดนั่นแย่เลยงวดที่แล้ว
ค่ะ
อันเขาเอิ้นว่าอีหยังก็ปู่ พานไถมันบ่
อืมผ่านไทยก็เอิ้น
ที่ว่าเอาใส่อั่นงัวควายสมัยแต่กี้แหม
ใบเบิกเขาเอิ้นภาษาไทยเอิ้นใบเบิกภาษาอีสานเอิ้นพีด
ใบเบิก ครับ
พีดไถ
ค่ะ วันนี้ปูมาเราไปเฮ็ดบ่ค่ะ
นี่นะที่ว่าคุยไทยหน้านั่นบอก
อย่าง
แม่น
กับ
ว่าวัน
คนย่างจับน่ะ
อังคาร วันอังคาร
กับไทยนั่นแหละ
เออไถอะล่ะ
วัน วันวันอังคารสิฮอดนี้แม่นบ่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวพามาตามต่ออีกรอบนึงนะคะ
อันนี้ก็ได้นะครับปู่
ว่าวันอังคารคือไป
ปากกาใช้งานหลายครับบ่ค่อยออก อันนี้เลขติดบ่ครับ
เลขติดบน
ติดบน
บนนะคะ
อืม บนนี่ชน ชนสี เน้นสีวิ่งสีเลย
วิ่งสี่บน
อืม
นะครับ
เด่นเลขดับก่อนเขียนเลขดับ ดับ ดับห้า ดับเจ็ด บน จับคู่ สองสี่ สองห้า สองหก สามสี่ สี่สี่ มันจะติดดาข่อยลอตเตอรี่งวดก่อนเอาไว้ตั้งหลายใบนะ
ครับ
<laughs> ดับห้า ให้ดับอยู่บ่กองสลากเขาว่ามีดับนำ ตัด
จังหวัดเมื่อกี้ยัง W ได้ปู
เออ
งวดเมื่อกี้ W เลย
<laughs> ดับ
ออกทั้งบนทั้งล่าง
อืมก่อนดับข้างบนออกข้างล่างดับอยู่บ่
ครับ
W
อืม เน้น เน้นติดสี เน้นติดสี มีใสสี คู่สี่คู่ เพราะมันมีสามกับสี่มันเด่นสามเป็นตัวรอง นี่นะ สามเป็นตัวรองลองลงมา ถ้าสามมามีตัวเดียว
สามหกนะครับ
อืม แล้วสามสี่
สามหกกับสามสี่
อืม
ค่ะ
เลขบน
เม็ดเดียวปูให้เอียงค่ะ
เดี๋ยวให้
สี่สี่
เม็ดเดียวให้ซีซี
อืม
บ่คือหมู่แล้วล่ะนี่
บ่คือหมู่แล้วตัด
<laughs>
<laughs> มักเลขเป่า
มักเลขเป่านะคะ
อืมมักเลขเป่า บัดนี้ล่าง ล่าง ล่างห้ากับหก สาม สอง หนึ่งมาใส่ มีห้าสาม ห้าสอง ห้าหนึ่ง สาม หก สอง หกหนึ่ง ดับล่าง ดับล่างแปด เด่นตัวนี้ ตัวเดียว
ล่างเด่นที่หก
วิ่งหก
วิ่งหก
หมดมี
ตัดหาสาม
มันออกไปแล้วก็ตัดทิ่มเท่านั้นแหล้ว
แต่ออกก่อนว่างั้น
<laughs> ครับผม
หมดควันซื้อตัวนี้หลายหลายเนี่ย
วิ่ง
สี่ห้าโอ้ยลดแต้ม
ลอตเตอรี่ซื้อห้าสี่สี่ห้า
ครับ
ได้ บัดไปได้ไปได้ห้าสามจากวัดลอยจับไปแต่หึงใบเดียว
สาวทุนบ่ท่านบ่
ว่าท่านเลย ซื้อเน้นตัวนี้แล้วงวดที่แล้วห้าสี่หลายหลาย งวดเลขล่างเน้นตัวนี้ ตัวมันออกไกลๆว่างั้นน่ะ
เลขล่างเด่นที่หกหนึ่ง
อืมเด่นหกจังไดก็หกมา
งวดนี้ยังไงก็หกมาเนาะค่ะ
อืม
หกมาแน่นอนมันบ่ปู
มาแน่นอน คิดว่า
ผมมักหกสองปู
อืม
หกสองสองหก
อืม
คือมักนำอยู่หกสองสองหกนี่
เนี่ยนะเบิ่งหาลอตเตอรี่ลอตเตอรี่มาไว้แล้วแต่เมื่อคืนนี่ฝันว่าฝันเห็น อาจารย์หนึ่ง สายคำนวณเลขนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เลขฝันด่ะ อาจารย์เลขตัวใดเหรอ เก็บบอกมา
อันนี้เป็นเลขฝันเนาะครับเนาะ
อืม อืม เลขฝัน จะเป็นล่างให้เป็นบนบนอ่ะ
ห้าหกเจ็ดบ่
อืม
โอ้ยคือเลี่ยงคักแท้
ห้าหกเจ็ดจัน
เขียน
คือเลี่ยงเดี๋ยวล่ะ
เขียนว่าเลขฝันนำเนี่ย
ครับ
เลขฝัน
ฝันว่าจั่งใดน้อครับ
ฝันเห็นเห็นพระนี่แหละ
อ๋อครับ
ฝันเห็น
ครูบาอาจารย์บ่ครับ
อืม อาจารย์เลขตัวไหนวะเลขลักตัวใดเหรอ ห้าหกเจ็ดท่านนะ
ครับ
มันสิเข้าลักหาหกเจ็ดนี่บ่เนาะ
อืม นี่เป็นล่างให้เป็นบน อืม พิจารณาเบิ่ง หาลอตเตอรี่ไว้ <laughs> มักกระจัดไป
ครับ มากระจัดนะครับผม
ครับ อันนี้ก็
สำหรับตัวเลขแนวทางครับ
เป็นแนวทาง
ของปู่หนองหลักนะครับผมสรุปแล้วโค้งสุดท้ายนะครับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม
ค่ะ แต่ว่าจะมีเลขอันเฮ็ดเอาอยู่แม่นบ่ปู่
อืมเลขเอา
ไปเฮ็ดวันอังคารเนาะค่ะ
เลขสวด
ว่าจะไปวันอังคาร
ครับ
วันอังคารนี้
เดี๋ยวเราสิพามาตามต่ออีกรอบนึงนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะนอนในโค้งสุดท้ายนะคะ
ครับผม
ว่าสิได้มาเป็นตัวใดนะคะ
อันนี้เฮาก็เอาเลขสูตรไปก่อนเนาะครับ
เลขสูตรเป็นไง
ค่ะเลขสูตร
เลขสูตรไปก่อน
ค่ะ เลขสูตรปูนะคะ สูตรที่หนึ่งมาสองสามสี่สูตรที่สองสี่ห้าหกนะคะเอามาจับคู่ก็สิได้สองสี่สองห้าสองหกค่ะสามสี่สามห้าสามหกค่ะสี่สี่สี่ห้าสี่หกส่วนตัวนี้จะเป็นเลขนิมิตฝันปูนะคะหาหกสี่นะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ห้าหกเจ็ด
ใส่หาหกสี่เดี๋ยวนี้ฮะ
เออค่ะ
เบิ่งชัดๆกันน่ะใส่หาหกสี่ฮึ
ห้าหกเจ็ดโอ้ยก็บอกผิด้เนาะ
โอ ยท่านผู้ชมเห็นคือกันบ่
ห้าหกเจ็ดนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางบนนะครับ
อืม
ห่วยบักคาจากว่าบักคามันออก
ส่วนแนวทางล่างนะครับเนาะ แนวทางล่างก็ให้มาที่ห้ากับหกก็ให้เด่นไปที่หกนะครับเนาะเลขวิ่ง
ครับ ครับ
ก็ส่วนเลขติดก็จะมีสามมีสองมีหนึ่ง
ครับ
จับคู่ได้ก็จะได้ห้าสามห้าสองห้าหนึ่งนะครับแล้วก็หกสามหกสองหกหนึ่งนะครับ ก็เด่นไปที่หกหนึ่งเม็ดเดียว อันนี้ก็เป็นแนวทางล่างนะครับ
ตรงๆบ่แม่นกลับบ่ต้องกลับนะครับปู
ไม่ต้องกลับ
ตรงๆบ่ต้องกลับนะครับ
ค่ะกูก็จับใส่นี่เด้หกหกกับหนึ่งจับใส่กันเลย
ก็ ปูเพิ่นก็มีเลขดับมาให้นะครับดับล่างก็คือดับแปดนะครับ
ครับ
เลขแปดนี่แกบ่มานะครับเนาะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสูตรคำนวณนะครับ
บนเนี่ย
ดับบนห้ากับเจ็ดนะ
บนเนี่ย
ดับบนห้ากับเจ็ดแต่ว่าก็เจ้าก็ว่าหาเจ็ดดับหลายสำนักเด้
ครับผม อืม
ก็
อืม
ก็งวดเมื่อกี้ก็ดับหาแต่ว่ามาทั้งบนทั้งล่าง
วันที่แล้วก็ วันที่แล้วก็ดับหาจะดับยูบอลนะคะท่านผู้ชมลองพิจารณา
อัน
ครับ
เบิ่งนะคะ
นี้ก็เป็นแนวสูตรคำนวณนะครับเนาะ
ค่ะตัวเลขมีเข้ามีหลุดบ้างมัน
ผิด นะ
ครับ
เป็นธรรมดาของ
ของเลขคำนวณเนาะมันก็มีเขาบ้างรุดบ้างนะครับ
ตัวเลข เนาะค่ะ แม่นค่ะ ไม่มีสำนักไหนถูกร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะท่านผู้ชมเนาะฉะนั้นใส่สติหลายๆนะคะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอค่ะอีกหนึ่งแนวทางสำหรับปู่หนองหลักวางๆวันนี้นะคะสิมีสุขมีลาภนำกันคือเก่าค่ะ
ครับ
เอฟ ซี เฮงๆรวยๆไปนำกันนะคะ ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ทีมงานของเราลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ